ดังที่มีในนิทานชาดกท่านแสดงเอาไว้ย่อๆพอนำมาเป็นคติตัวอย่างแก่พี่น้องทั้งหลาย ให้ทราบว่า เศรษฐีคนหนึ่งมีความตระหนี่ถี่เหนียวไม่ทำบุญให้ทาน ลูกเต้าหลานเหลนวิงวอนเอาไปทำบุญให้ทานก็ลำบากไม่อยากจะให้ แล้วนี่สรุปเอาเลยว่าเวลาตายลงไปแต่ดีอันหนึ่งแกไม่ไปทำความชั่วช้าลามกให้หนักมากยิ่งกว่านั้น เวลาตายแล้วเลยไปเกิดเป็นหมาดำ เกิดเป็นหมาดำ เศรษฐีคนนั้นน่ะ ตายแล้วไปเกิดเป็นหมาดำ กับสกุลของลูกนั่นแหละเออลูกทั้งหลายน่ะเวลาตายแล้วแกไปเกิดในสกุลของลูก พอตอนเช้าพระพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตก็ไปทรงเห็นหมาดำตัวนั้นแล้วชี้บอกพระอานนท์ว่านี่อานนท์เห็นไหมหมาดำตัวนั้นน่ะคือหมาดำตัวนี้น่ะคือนันทเศรษฐีที่ตัวตระหนี่ถี่เหนียวนั่นแหละ ตายแล้วแกยังได้มาแกแกยังมีวาสนาอยู่บ้างนะนี่แกไม่ไปตกนรกเพราะแกไม่ได้ทำกรรมหนักมากพอถึงกับจะตกนรกนี่แกตายแล้วแกมาเป็นหมาดำนี่เห็นไหมเนี่ยนอนอยู่นี่นะ แล้วพระอานนท์ก็ทูลถามจะมีกลอุบายวิธีใดที่จะเตือนเจ้าของหมาเขาให้ทั้งเขาและหมาได้รับผลประโยชน์บ้าง พระองค์ก็ทรงแนะอุบายวิธีการ คือให้พยายาม ปฏิบัติต่อหมาคนนี้นะ ให้พระอานนท์ไปอุบายไปแนะ ลูกชายของเศรษฐีนั้นซึ่งเป็นเจ้าของของหมาดำตัวนี้ ว่าหมาดำตัวนั้นตัวนี้นะคือนันทเศรษฐีได้แก่พ่อของท่านทั้งหลายเอง อย่าแตะอย่าต้องอย่าเคี่ยนอย่าตีนี่คือพ่อของทั้งท่านทั้งหลายเอง และนอกจากนั้นแล้วให้ปฏิบัติต่อหมาดำตัวนี้ในฐานะเป็นพ่อของท่านทั้งหลาย ให้ยกขึ้นว่าอย่าเรียกว่าหมาดำให้ยกขึ้นว่าคุณพ่อคุณพ่อ ให้เราปฏิบัติแบบหมาดำเป็นพ่อของเรา เราเป็นเจ้าของของหมาดำนี้ให้ทำตัวเป็นลูกของหมาดำตัวนี้แล้วประจบประแจงทุกสิ่งทุกอย่างการเลี้ยงดูเลี้ยงให้ดีการพูดการจาทุกอย่างเวลานี้หมาดำตัวนี้รู้ภาษาของเราได้ดี ไม่ได้ลบเลือนไปไหนขอให้ประจบประแจงแยด้วยวิธีการต่างๆแล้วขอสมบัติเงินทองเพราะเวลานี้ หมาดำคือเศรษฐีเวลาแกมีชีวิตอยู่นี่ แกขโมยเอาเงินใส่ไหไหไหใส่ไหใส่ไหเขาเรียกไหกระเทียมหรืออะไรก็ไม่ทราบเลย ไปฝังไว้ในที่ต่างๆโดยไม่ให้ลูกทั้งหลายทราบเลย เงินที่แกฝังไว้นั้นจึงมีมาก ทีนี้พระอานนท์ก็แนะว่าให้ประจบประแจงดีๆแล้วก็ให้ถามถึงเรื่องสมบัติเงินทองว่าคุณพ่อเอาไปฝังไว้ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างพวกลูกทั้งหลายจนมากอยากได้เงินมาใช้มาสอยทำบุญให้ทาน แต่พระจบประแจงกับหมาดำ หมาดำตัวนั้นก็พาไป ตะกุยตะกุยที่ไหนขุดขึ้นมาก็เป็นไหเงิน ไหกระเทียมไหกระเทียมแล้วอยู่ที่ไหนอีกคุณพ่อว่าอีกแล้วพาลูกไปขุดอีกไปขุดเอาขุดเอาได้มากมายหลายไหเห็นไหมนี่แหละ หมาดำตัวนี้เองเวลาเป็นเศรษฐีเอาเงินไปฝังไว้ตายแล้วเงินในไหกระเทียมนั้นมันไม่ได้พาหมาดำไปสวรรค์นะอย่างดีมันพาให้มาเกิดเป็นหมาพอได้รู้เนื้อรู้ตัวบ้าง แล้วพวกลูกหลานก็ได้เอาเงินเหล่านั้นมาทำบุญให้ทานอุทิศส่วนกุศล ให้ ทั้งหมาดำให้ทั้ง สัตว์ทั้งหลายทั่วๆไปนี่อำนาจแห่งบุญเกิดขึ้นจากการให้ทานต่างหากวันนี้ยกนิทานมาสาธกมาจากชาดกด้วยมาให้พี่น้องทั้งหลายทราบว่า ความตระหนี่ถี่เหนียวนี้เป็นภัยแก่ตัวเองมากทีเดียว ถ้าประกอบกับความชั่วช้าลามกที่ทำมามากด้วยแล้วเงินเหล่านั้นไม่มีความหมายเลย ตายแล้วจะไม่เป็นหมาดำนะมันจะไปเป็นเปรตดำสัตว์นรกดำจมอยู่ในนรกนู่นไม่มีวัน ขึ้นมาได้เลยจึงให้พากันระมัดระวังเสียตั้งแต่บัดนี้ การพูดถึงหมาดำ กับ คนดำๆขาวๆเหล่านี้มันเข้ากันได้ทุกกระเบียด เพราะเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วเหมือนกัน เราเป็นคนไม่เป็นเศรษฐีก็ตามถ้าเราตระหนี่เราก็ ก็เป็นแบบหมาดำแต่เวลาตายแล้วไม่ไม่แน่ใจว่าจะมาเป็นหมาดำหรือไปเป็นเปรตดำผีดำก็ไม่ทราบนะให้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่บัดนี้อย่างน้อยอย่าให้เป็นหมาดำให้เป็นเทวบุตรเทวดาดีกว่าจะไปตกนรกดำๆอย่างนั้นนะความตระหนี่ไม่พาใครให้ดีพี่น้องทั้งหลายให้ทราบเอาไว้ตั้งแต่บัดนี้ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไม่ได้ทรงแสดงว่าความตระหนี่ถี่เหนียวความเห็นแก่ตัวความโลภมากนี่พาคนไปสวรรค์นิพพานนะมีแต่พาคนให้จมทั้งนั้นทั้งนั้นความมีจิตใจกว้างขวางเชื่อศีลเชื่อธรรมทำบุญให้ทานการกุศลต่างๆนี่ต่างหากที่จะฉุดลากหรือพยุงคนให้ไปสวรรค์นิพพานได้เพราะอำนาจแห่งความดี เราเป็นลูกชาวพุทธให้มีความรักในศีลในทานของเราอย่าไปรักความตระหนี่ถี่เหนียวซึ่งเป็นตัวภัยจะมาสังหารตัวเราให้จมลงในนรกได้โดยไม่ต้องสงสัย <coughs> นี่การพูดถึงเรื่องการทำบุญให้ทานเป็นของสำคัญนี่คือ พลังของจิต เป็นที่พึ่งของใจ เป็นเรือนใจตายแล้วบุญกุศลนี่แหละจะพาเราไปสวรรค์นิพพานได้โดยไม่ต้องสงสัยนี่คือการทำบุญเป็นสาระเป็นคนละแผนกนะ สมบัติเงินทองเข้าของที่อยู่อาศัยปัจจัยต่างๆนั้นเป็นที่อาศัยของกายหรือว่าเป็นเรือนกายก็ได้ ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำไปมากน้อยนี้เป็นสมบัติของใจเป็นเรือนใจเวลาตายแล้วเราจะได้อาศัยบุญนี่แหละเป็นเรือนใจพาเราให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ สิ่งเหล่านั้นเราก็ปล่อยวางมันไปเสียเพราะร่างกายหมดสภาพสิ่งทั้งหลายก็หมดไปตามๆกันส่วนบุญกับบาปนี้ไม่หมดความหมายใครสร้างบาปมากคนนั้นคือมีคู่กรรมคู่เวรฆ่าศึกศัตรูต่อตัวเองมากเพราะตัวของเป็นผู้ทำเองเราอย่าไปตำหนิว่าเกิดมาชาตินี้วาสนาน้อยบุญน้อยอาภัพวาสนาอย่าไปตำหนิใครเราเป็นผู้สร้างวาสนาประเภทนี้ขึ้นมาเอง เราเป็นเป็นผู้ทำลายตัวเองแล้วจะไปตำหนิตัวเองไม่ได้นะเราต้องรีบแก้ไขตัวเองถ้าว่ามีวาสนาน้อยให้รีบเร่งขวนขวายสร้างความดีซะตั้งแต่บัดนี้วาสนาจะเพิ่มพูนขึ้นได้คนสร้างความดีมากความดีมากวาสนาทางความดีก็จะเพิ่มขึ้นคนสร้างวาสนาคนสร้างกบาปสร้างกรรมสร้างมากเท่าไหร่กบาปกรรมยิ่งมากตายแล้วจมนรกไม่ต้องสงสัย